ในห้วงทศวรรษแห่งความมืดมนของกัมพูชา เสียงปืนและระเบิดที่กลืนกินเสียงหัวเราะของผู้คนไปจนหมดสิ้น ท้องนาอันเคยอุดมสมบูรณ์ กลายเป็นทุ่งร้าง เต็มไปด้วยซากเรือและเถ้าถ่านของชีวิต ความอดอยาก ความหวาดกลัว และความสูญเสีย กลายเป็นอาหารประจำวันของประชาชน ภายใต้เงามืดของระบอบเขมรแดงที่พรากทุกสิ่ง แม้แต่ความหวัง ชายหญิงนับแสน เริ่มละทิ้งบ้านเกิด เดินเท้าฝ่าป่าดงดิบ ฝ่าดงระเบิดที่ฝังอยู่ในผืนดิน เพียงเพื่อหนีจากความตาย เด็กเล็กเกาะชายเสื้อพ่อแม่ด้วยเท้าเปล่าบนดินร้อนระอุ หลายคนล้มกลางทาง หลายศพถูกกลบไว้ข้างพรมแดนโดยไม่มีแม้แต่ป้ายชื่อ ฝั่งไทยในเวลานั้นยังไม่รู้เลยว่ากำลังจะมีมหาสมุทรแห่งมนุษยชาติซัดเข้ามา เส้นพรมแดนบริเวณอรัญประเทศ จึงกลายเป็นรอยแผลแห่งภูมิภาค เป็นจุดที่ชีวิตและความตายอยู่ห่างกันเพียงฝ่ามือ บนเนินเขาเล็กๆที่มีแต่หญ้าคาและดินแรง รัฐบาลไทยและองค์กรระหว่างประเทศ ตกลงกันให้ตั้งเป็นศูนย์พักพิงผู้หนีภัยจากสงครามแห่งกัมพูชา ดินแดนแห่งนั้นมีชื่อว่าเขาอีด่าง และมันจะกลายเป็นเมืองในเงาที่บันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์มนุษยธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาอีด่างเริ่มต้นจากพื้นที่เปล่าเปลี่ยวในจังหวัดสระแก้ว ไม่มีถนนลาดยาง ไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า มีแต่ภูเขาเตี้ยล้อมรอบ และลมแห้งที่พัดแรงจนฝุ่นคลุ้งไปทั้งวัน ทหารไทยในพื้นที่ต้องใช้พลั่ว ขุดบ่อ ขนไม้ และสร้างเพิงพักด้วยมือเปล่า เพื่อเตรียมรับผู้คนที่กำลังหลั่งไหลมาจากอีกฝั่งของชายแดน ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ดินแดนโล่งที่เงียบเหงา กลายเป็นเมืองแห่งชีวิต เต็นท์ผ้าใบและกระท่อมไม้ไผ่ถูกปลูกเรียงรายเป็นแถว ถนนดินแดงถูกเหยียบจนแน่นโดยเท้านับหมื่นคู่ เสียงเครื่องยนต์ของรถบรรทุกอาหารดังไม่หยุดตลอดทั้งวัน และเสียงเด็กๆที่ร้องไห้ด้วยความหิว ดังแทรกกับเสียงเรียกชื่อญาติพี่น้องที่พลัดหลง เขาอีด่างในยามแรกเต็มไปด้วยความสับสนและความสิ้นหวัง แต่ในความวุ่นวายนั้นกลับมีสิ่งหนึ่งที่ปรากฏเด่นชัด คือความเมตตาของมนุษย์ เจ้าหน้าที่ไทยตั้งจุดแจกอาหารกลางค่าย องค์กรต่างชาติส่งทีมแพทย์เข้ามารักษาผู้บาดเจ็บจากกับระเบิด อาสาสมัครหญิงจากยุโรปเข้ามาช่วยล้างแผลให้กับเด็กๆ ส่วนชาวบ้านไทยละแวกนั้นก็นำข้าวและน้ำมามอบให้โดยไม่ลังเล เขาอีด่างจึงถือกำเนิดขึ้นด้วยน้ำมือของผู้คนหลายเชื้อชาติ หลายภาษา แต่มีหัวใจดวงเดียวกัน คือหัวใจที่ไม่ทอดทิ้งเพื่อนมนุษย์ ยามเช้าที่เขาอีด่าง มักเริ่มต้นด้วยเสียงระฆังเรียกประชุมของเจ้าหน้าที่ เสียงสุนัขเห่า เสียงฝุ่นที่ปลิวขึ้นจากถนนดินแดง และเสียงไก่ขันที่หลงเข้ามาในค่าย เด็กๆออกมาอาบน้ำจากถังน้ำเหล็กที่ตั้งเรียงรายริมทาง บางคนยิ้มกว้างทั้งที่ไม่มีเสื้อผ้า บางคนหิ้วถังน้ำเดินงุมงามตามพ่อแม่ หญิงชรานั่งขายผักที่ปลูกเองในถังพลาสติก ชายหนุ่มแบกฟืนเดินผ่านไปพร้อมเสียงหัวเราะ บรรยากาศภายในค่ายเต็มไปด้วยชีวิต แม้ทุกคนจะรู้ดีว่านี่ไม่ใช่บ้านถาวร แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าต้องอยู่ไปอีกกี่ปี โรงเรียนไม้ไผ่ที่สร้างโดยอาสาสมัครต่างชาติ กลายเป็นแสงสว่างของเด็กหลายพันคน บนกระดานไม้เขียนด้วยถ่าน เด็กน้อยสะกดคำด้วยภาษากัมพูชาและภาษาไทยอย่างตั้งใจที่สุด เสียงหัวเราะของครูและนักเรียน ดังแข่งกับเสียงลมที่พัดผ่านหลังคา ในยามค่ำค่ายทั้งค่ายสว่างไสวด้วยแสงตะเกียงและกองไฟเล็กๆ ผู้คนจับกลุ่มพูดคุย บางร้องเพลงพื้นบ้าน บางเล่าข่าวจากฝั่งกัมพูชา เสียงดนตรีพื้นเมืองดังแว่วไปทั่ว ชั่วขณะนั้น เขาอีด่างไม่ต่างจากหมู่บ้านหนึ่งที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ใต้แสงไฟอ่อนนั้นยังมีเงาของความเศร้าโศก ความคิดถึงบ้านยังคงกัดกินใจผู้คน หลายคนร้องไห้ทุกคืน เพราะไม่รู้ว่าคนในครอบครัวรอดชีวิตมาหรือไม่ และบางคนถึงจะเอ่ยปากว่า ขอให้ได้ตายบนแผ่นดินไทย ดีกว่ากลับไปตายกลางสงคราม เมื่อค่ายเริ่มเติบโตจนกลายเป็นเมืองหนึ่งในชายแดน มีทั้งตลาด โรงเรียน โรงพยาบาลและวัด เขาอีดังกลายเป็นศูนย์กลางของผู้คนจากทั่วภูมิภาค รถบรรทุกอาหารและยาเข้าออกตลอดวัน เสียงลำโพงประกาศข่าวสารดังไปทั่วพื้นที่ ทุกเช้า ผู้หญิงนั่งขายกล้วยทอดและน้ำชาในตลาดไม้ไผ่ที่ตั้งอยู่กลางค่าย ขณะที่ชายหนุ่มช่วยกันสร้างบ้านหลังใหม่ให้ครอบครัวที่เพิ่งอพยพเข้ามา ผู้คนเริ่มสร้างวิถีชีวิตของตนเองขึ้นจากศูนย์ มีตลาด มีโรงเรียน มีโรงพยาบาล มีพระ มีครู และมีนักแปลจากนานาชาติที่คอยช่วยติดต่อกับเจ้าหน้าที่ เขาอีดังในเวลานั้น คือเมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมผสมผสาน ภาษาไทย ภาษาเขมร ภาษาอังกฤษ และภาษาอื่นๆ ปะปนอยู่ในเสียงสนทนาเดียวกัน มันคือเมืองแห่งความหวังสำหรับผู้ลี้ภัย และเมืองแห่งความมนุษยธรรมสำหรับคนไทยที่ได้ช่วยเหลือพวกเขา แม้ว่าเขาอีด่างจะเป็นเมืองแห่งความหวัง แต่ใต้ร่มเงาของเต็นท์สีซีด และผืนฟ้าที่ดูสงบ กลับมีพายุเงียบที่ปั่นป่วนอยู่ในใจของผู้คนจำนวนมาก ความแออัดที่เพิ่มขึ้นทุกวันทำให้ชีวิตภายในค่ายเริ่มเปราะบาง ความอดอยาก ความหวาดกลัว และความไม่มั่นคง กลายเป็นเงาที่แผ่ซ่านไปทั่วพื้นที่ ยามค่ำคืนในเขาอีด่างเงียบที่กว่าที่ใดบนแผ่นดินไทย แต่ในความเงียบนั้นมีเสียงบางอย่างซ่อนอยู่ เสียงสะอื้นแผ่วของหญิงชราที่เพิ่งฝังศพสามีไว้ใต้ต้นไม้ เสียงแม่ที่กล่อมลูกให้หลับ ทั้งที่ไม่มีข้าวให้กิน เสียงหนุ่มสาวที่ทะเลาะกันเพราะความเครียด จากความไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขณะเดียวกัน ความรุนแรงและอาชญากรรมก็เริ่มคลืบคลานเข้ามาในรั้วลวดหนามแห่งนี้ บางคืนมีเสียงตะโกน บางคืนมีแสงไฟวูบไหวจากเหตุทะเลาะวิวาทเล็กๆ ที่ลุกลามไปเป็นโศกนาฏกรรม เสียงปืนดังจากที่ไกล ทะลุผ่านความมืดเข้ามากระแทกใจผู้คนในค่ายให้สั่นสะเทือน ฝั่งชายแดนที่อยู่ไม่ไกล ยังมีการสู้รบเป็นระยะระยะ แสงไฟจากการยิงปืนใหญ่บางครั้งระท้อนฟ้าในยามค่ำทำให้เด็กๆ ตื่นตระหนกร้องไห้ในอ้อมแขนของมารดา หลายครอบครัวนั่งเงียบอยู่หน้ากองไฟ พูดคุยถึงญาติที่ยังติดอยู่ในอีกฝั่งของพรมแดน ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แม้ในความมืดนั้นจะมีความสิ้นหวังอยู่เต็มเปี่ยม แต่ก็ยังมีแสงเล็กๆของมนุษยธรรมส่องอยู่เสมอ พระภิกษุจากวัดใกล้เคียงเข้ามาสอนธรรมะให้ผู้คน เจ้าหน้าที่หญิงชาวต่างชาติ อุ้มเด็กเล็กที่ป่วยไข้ทั้งคืนไม่ยอมหลับ อาสาสมัครไทยจากหมู่บ้านรอบค่าย เอาข้าวสุกมาแบ่งให้ผู้ลี้ภัยที่ไม่มีอาหาร เงามืดของเขาอีด่าง จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของความกลัว แต่คือภาพสะท้อนของความเป็นมนุษย์ ในยามที่ถูกผลักเข้าสู่ขอบเหวแห่งความสิ้นหวัง และยังไม่ปล่อยมือจากกัน ฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน ดอกไม้ริมค่ายบานแล้วโรยไม่รู้กี่ครั้ง และทุกครั้งที่ลมเปลี่ยนทิศก็พัดพาผู้คนออกจากเขาอีด่างไปทีละกลุ่มทีละคน ข่าวดีเริ่มแพร่สะพัดว่ามีบางประเทศยินดีรับผู้ลี้ภัยไปตั้งรกรากในดินแดนที่สงบ ปลอดภัย และเปิดโอกาสให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ข่าวนั้นเหมือนประกายแสงที่เจิดจ้าท่ามกลางความมืดของค่าย หลายครอบครัวรีบไปขึ้นทะเบียนด้วยหัวใจที่สั่นไหว บางคนเตรียมเสื้อผ้าเก่าๆเพียงสองสามชิ้น แต่เก็บภาพครอบครัวไว้แน่นราวกับของล้ำค่า วันที่มีขบวนรถออกจากค่ายเพื่อพาผู้ลี้ภัยไปสนามบิน เสียงร่ำไห้ดังระงม หลายคนส่งเพื่อนที่กลายเป็นเหมือนญาติในยามทุกข์ บางคนสวมกำไลไม้เป็นที่ระลึก บางคนมอบผ้าพันคอผืนเดียวที่มีให้เป็นของขวัญก่อนจากลา แต่ในขณะที่บางชีวิตได้เดินทางออกไปสู่แสงสว่าง ยังมีอีกหลายพันชีวิตที่ต้องอยู่ต่อในเงาแห่งความไม่แน่นอน พวกเขาเฝ้ารอคอยทุกวันว่าอาจมีรายชื่อของตนปรากฏในประกาศรอบใหม่ แต่รายชื่อเหล่านั้นก็ไม่เคยมี บางคนรอจนผมหงอก บางคนจากไปก่อนจะถึงวันนั้น เมื่อเวลาผ่านไปอีกระยะหนึ่ง สถานการณ์ในกัมพูชาเริ่มเปลี่ยนแปลง สงครามค่อยๆสงบลง แต่ความกลัวของผู้คนยังไม่จางหาย หลายครอบครัวลังเลที่จะกลับไปยังบ้านเกิดที่เคยเต็มไปด้วยเสียงปืน บางคนพูดเพียงว่า บ้านที่ฉันจากมา ไม่เหลือแล้ว เขาอีด่างในเวลานั้นเริ่มเงียบลง เสียงหัวเราะของเด็กหายไปทีละน้อย เต็นท์หลายแห่งว่างเปล่า กองไฟยามค่ำที่เคยสว่างกลับดับลงเร็วกว่าทุกวัน และลมหนาวที่พัดผ่านเนินเขา ก็ดูเย็นเยือกกว่าที่เคย เจ้าหน้าที่เริ่มทยอยรื้อเต็นท์ผูกของขึ้นรถ ทหารไทยเดินตรวจรอบค่ายที่เริ่มเงียบผิดปกติ บางคนวิ่งตามรถขนส่งที่บรรจุของของเจ้าหน้าที่ร้องเรียกด้วยน้ำตา ขณะที่ผู้ใหญ่หลายคนเก็บสัมภาระใส่กระสอบพาน เตรียมเดินทางกลับสู่บ้านเกิด หรือบางคนก็เพียงแค่เดินไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เสียงเครื่องยนต์ของรถขนส่งดังสลับกับเสียงร้องไห้ของผู้คน มันคือเสียงแห่งการจากลาอย่างแท้จริง ดินแดงที่เคยมีรอยเท้าหนาแน่น กลายเป็นผืนว่างเปล่า ฝุ่นพุ่งขึ้นเหนือเนินเขาแล้วจางหายไปในอากาศ เหมือนจะกลืนกินความทรงจำทุกอย่างไว้ในอก เมื่อประตูไม้เก่าของค่ายถูกปิดลงครั้งสุดท้าย เสียงลมพัดผ่านลวดหนามที่เหลืออยู่ ก็กลายเป็นเสียงเดียวที่ยังคงอยู่ในเขาอีด่าง แต่สำหรับใครก็ตามที่เคยอยู่ณดินแดนแห่งนี้ มันไม่ใช่เป็นแค่ค่ายลี้ภัย มันคือบ้านชั่วคราวที่อบอุ่นที่สุดในโลก บ้านที่สร้างขึ้นจากหยาดเหงื่อ น้ำตาและความเมตตาของผู้คนต่างเชื้อชาติ ที่มีหัวใจดวงเดียวกัน คือหัวใจที่ไม่ทอดทิ้งเพื่อนมนุษย์ จากวันนั้นจนวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นลืมไปหมดแล้วหรือ นี่ไม่ใช่การทวงบุญคุณ ไม่ใช่การเรียกร้องสิทธิ์ แต่เป็นการบอกให้เพื่อนบ้าน นึกถึงห้วงเวลาของวันวานที่ไทยไม่เคยทอดทิ้ง แล้วด้วยเหตุผลใดถึงได้มาทำร้ายกัน